ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปนี้นะครับ <coughs> ก็ยังเป็น2ตัวล่างครับผมลงแต่สูตรเด่นไปให้นะครับ สูตรเด่นมันก็ได้ ในตัว680นะครับก็มาเขียนใส่นี่ไว้ อีกสูตรหนึ่ง มันก็จะได้901แต่1ผมตัดออกมาเหลือแค่9กับ0นะครับ6กับ8ตัวเลขยังไม่ได้จับนะครับ เพราะว่าเราต้องหาตัวเด่น โอเค อันนี้ เป็น เลขหน้าเด้อ อันนี้2ตัวล่างนะครับ อันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยเอาครั้งนี้มานะครับ ครั้งที่1ไม่เอาเอาครั้งที่2นะครับ เป็นเลขหน้าเลขท้ายอีกนั้นก็เอิ้นกันไปว่ากันไปนะครับ อันนี้2ตัวล่าง อันนี้ครั้งที่1อันนี้ครั้งที่2ครั้งที่3กับครั้งที่4ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่เอามา รางวัลที่1ก็ไม่เขียนนะขี้ขาดเขียนนะ <coughs> สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเด่นกันอีกนะครับ <coughs> พี่น้องสังเกตผมจะเขียน8กับ9ไว้ตลอดนะครับ ผมจะเอาตัวไหนมานะผมเอาแค่ตัวนี้ นะ หลักหน่วย ครั้งที่2ผมเอื้อนเป็นครั้งที่2แล้วกันเนาะครั้งที่1ครั้งที่2เนาะ เลขหน้าละ เอาครั้งที่1ครั้งที่2เอาเฉพาะหลักหน่วยเด้อ เอาหลักหน่วยเนี่ยไปบวก8กับ9นะครับ อย่างเช่น งวดแรกนะครับ0บวก8เท่ากับเลข8 0บวก9เท่ากับเลข9เพราะว่า หลักหน่วยมันเป็นเลข0 0บวก8ได้8 0บวก9ได้9นะครับ ตัวเลขออกที่2ตัวล่างออกที่8 9นะครับ ผมพยายามบวกหลายนะ บวกแค่ ตัว2ตัว นะครับ แล้วก็ตัวที่เอามาบวกนี่พยายามไม่ได้บวกเยอะนะครับ งวดต่อไปนะครับ8 บวก8นะครับ8บวก8เท่ากับ16ได้เลข6 8บวก9เท่ากับ17ได้6กับ7นะมันจะเพิ่มขึ้นแค่แต้มเดียวนะครับ8กับ9 6กับ7ผลออกที่61นะครับเลข6 เดี๋ยวผมไอ้นั่นฟังนี่ไปก่อนว่ามันตำแหน่งที่มันมานี่มันจะมาหลักไหนมั่งก็สร้างมัน เพราะว่าเขาหาแค่ตัวเด่นนะครับ วันต่อไปนะครับ หลักหน่วยครั้งที่2นะครั้งที่1ครั้งที่2ก็คือเลข1 1บวก8เท่ากับเลข9 1บวก9เท่ากับเลข10ได้0นะครับ นะ1บวก8เท่ากับ9 1บวก9เท่ากับ10เลข9กับ0ผลออก09นะครับ มันเข้าเบิดเขาก็ขีดเอาเบิดขีดให้มันมนซื่อๆล่ะ งวดต่อไปนะครับ4 4ไปบวก8เท่ากับ12ได้เลข2 4บวก9เท่ากับ13ได้เลข3นะงวดนี้เด่น2กับ3เห็นว่า ผลออกที่4 3นะครับเลข3มาที่หลักหน่วย น่าจะรุดอยู่งวดหนึ่งอยู่มั้ง ต่อไปนะครับ หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข0เนาะ0บวก8 0บวก8ได้8 0บวก9ได้9นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลข0นะครับ0บวก8ได้8 0บวก9ได้9ได้8กับ9คือตัวเด่นผลออกที่79นะครับเลข9มาที่หลักหน่วย มันเป็นเลข2ตัวพี่น้องถามอยู่เด้อาจารย์ ขอวิ่ง2ตัวเพิ่นว่า เสียไปวิ่งคันวิ่ง3ตัวมันบ่มีกำไรเพิ่นว่า <coughs> ก็ลองเบิ่งนะครับ อันนี้990อีกเด้330 990ตำแหน่งที่ใช้ก็คือหลักหน่วยมันก็เลข0มันก็ต้อง0บวก8มันก็ต้องได้8 0บวก9ได้9อ่ะ งวดต่อไปออกที่78นะครับเลข8หลักหน่วย วันนี้มั้งงวดที่มันหลุดนะครับ9ตัวนี้นะ9บวก8เท่ากับ17 9บวก9เท่ากับ18ได้7กับ8นะ178มันออกไปงวดก่อนแล้วมันออกที่90นะครับงวดนี้หลุด กระบวกให้ เบิ้งนั่นแหละว่ามันหลุดก็คือหลุดไปนะครับ แต่ตามตำแหน่งที่ใช้บวกกับตำแหน่งเดิมนะแต่ว่า78มันออกไปแล้วบ่เป็นหยัง งวดที่ผ่านมานะครับ9บวก8นะครับ9บวก8เท่ากับ17ได้เลข7 9บวก9แล้วก็18เลข8อ่ะ ได้7กับ8ผลออกที่79นะครับเลข7ก็ยังกลับมาเดิน งวดที่จะถึงนะครับ729 727 7นะครับ7บวก8เท่ากับ15 7บวก9เท่ากับ16เด่นที่หากับ6นะครับดูที่ตัวไหนจะมามันจะมาไหมนะครับ มาอีกแล้ว5 6พี่น้องที่เห็นเลขชนละบาทนี่6นะครับชนกัน0ชนกันนะ6ชนกัน0ชนกัน ที่นี่ ไอ้เจ้า5กับ6นี่มันก็ เลข5นี่ก็พี่น้องก็เห็นอยู่ว่ามันเด่นเนาะ จับนะครับ0 0กระเด็นพอสมควรผมจะใช้ตัวนี้ ผมมั่นใจว่าเลขโครงสร้างผมไม่หลุด นะครับ เลขโครงสร้างพี่น้องก็เห็นทุกงวดนะ อันนี้ผมให้รูด8รูด9เพราะ8กับ9มันไหล รูดบนรูดล่างนะมันหลายตัวนะครับพี่น้องไปหาวิธีตัดวิธีคัดเอาเอง ทีนี้ผมสิคัด ออกมาเป็นเลขล่างเด้อ มันจะเป็น หามันกระเด็นอยู่นี่เนาะ58 59 50นะครับถ้าเกิดว่าหามานะ68 69 60ซึ่งไอ้50 60นี่น่าจะเป็น0506นะครับตัวนี้น่าจะกลับเป็น0506 58 59เพราะว่า5กับ6มันก็ติด1ตัว5กับ6 5กับ6แต่ไอ้ตัวนี้มันอยู่สูตรเดียวกันนะ60เนี่ย นะครับ60 680มา1ตัวพี่น้องเห็นสูตรนี้ อันนี้เป็น <coughs> มาได้ทุกหลักคือกันนะ10หน่วย10หน่วยสลับฟันป่ามาแล้วก็มาลดงวดหนึ่งที่เหลือนี่ก็10 10 10 10ล้วนๆ เพราะฉะนั้น680นะครับ680 0นี่ถ้ามามันน่าจะอยู่หลัก10นะครับ เลข6นี่ถูกต้องแล้วนะ6ตัวเนี้ย68อย่างเงี้ย69อย่างเงี้ย แต่60นี่น่าจะเป็น06 05นะครับเดี๋ยวจังตัดกัน 6 8 0 8 8 9มาได้เนาะ โอเค เอา เป็นเลข9ชุดนะครับ ล่าง นะยังบ่ได้สรุปเด้อเดี๋ยวผมสิหาวิธี ตัดวิธีคัดให้มันเหลือหน่อยกว่านี้นะ9ชุด ร่วมไปกับมันก็หลายตัวพี่น้องลงทุนหลายเกินไปนะครับ เข้าตาบ่หรือว่า จานตัวนั้นติดเด่นตัวนี้ติดดับด้วยไอ้ดับเด่นผมก็เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาอยู่นะครับบางท่านก็เอาอยู่บางท่านก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเนาะไอ้เลขเด่นนี่ก็ได้ มันไม่มีทั้งเด่นไม่มีทั้งดับนั่นแหละไอ้เด่นเราก็สมมุติมา ไอ้ดับนั่นก็ มันก็มีโอกาสหลุดนะครับถ้าไปเสียเลขดับหลายมันก็เสียโอกาสนะครับ เสียโอกาสไป นะประมาณนี้นะครับเลขล่าง เดี๋ยวจะตัดให้จักหางสองหางนะ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าสูตรโครงสร้างนี้ ไม่หลุดนะครับสูตรโครงสร้างจะเข้าต่อตั้งแต่ ผมลงมามันยังบ่หลุดจากงวดเด้อมันเลขหลายตัวหน่อย มาได้ทั้งบนทั้งล่างมาตรงมากลับ นะแต่เราจะหาวิธีดึง วิธีคัดออกมายังไงให้มันเหลือน้อยชุดแค่นั้นแหละซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ในกรอบนี้พี่น้องจะถือหวย นะครับ มีวิธีตัดมีวิธีคัดบ่ นำไปใส่กันนะครับ ผมทำมานานแล้วล่ะปีหนึ่งปีที่แล้วนี่หลุด2งวดนะครับ24งวดหลุด2งวดนี่ผมว่าโอเคนะแต่มันก็เลขหลายตัว ทีนี้เราจะดึงยังไงนะครับหาวิธีดึงวิธีคัดยังไงให้มันเข้าให้มันเหลือน้อยตัวนะครับแยกบนแยกล่างยังไงอีกทีหนึ่งอีก นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีตัดวิธีคัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้ น่าจะติดให้เห็นอยู่ดอก1ชุดนะครับ58 59เพราะว่า8กับ9นี่มันไหลเด้ ถ้าเกิด58 59ไม่มาก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาวิธีตัดวิธีคัดให้อยู่ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอา2ตัวล่างมาฝากยังพอมีวันนี้วันที่27นะ8 9 30โอเคอีกหลายวันอยู่ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ